ดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องมอชีวิตคนไตต่างแดนนะครับวันนี้มา กินอันนี้อะไรนะ อ่าหมก หมกปลาจุนะครับแอปปลาจุแล้วก็จะมี แล้วก็ ปลาตุงนะครับนั่นก็คือเป็นปลาจุเหมือนกันนะครับ เอามาต้มใส่หนังไก่นะอ่าในต้มใส่หนังควายมันก็เลยจะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือน้ำแกง อ่าครับมา เฮ้ยน้องทึกกันมา อร่อยฮะ ข้าวเหนียวไร่นะฮะ อร่อยมากเลย บรรยากาศหลังสวน นะครับ มา กินข้าว อืมลองถ่ายคลิปอย่างนี้กันอ่ะเขาเมื่อ
เออบ่เจ้าเจ้า
อืม อืมเขาเยอะกว่า เขาอื่นกว่า ผลก็ไม่เท่ากัน อืมอืม
แก้วตีปีเปียงกันมาให้ปูนเปียงกันนั่น ใจเออ
แล้ว นี่ก็ อืม นั่นแหละ
แต่ผมไงกันหมอ
ครับ อืม ว่าห้างมีอันนั้นมีแล้วกับพูดนั้นมาก่อนมาแทงมา มาหาเขามา นะครับ อืม อืมข้อเหลืองเลย เมื่อวานไปหาปลา ไปหาปลาในทุ่งนา คัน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  อันนั้นใบเข้ามันนี่ไงมันก็เลย อืมครับ บางคนไม่รู้ว่าโอ้ยเรื่องใครอยู่บ้านไม่ใช่นะฮะ น้ำสดผักสดถั่วลันเตาไม่เป็นนะคือว่าไม่พอกิน
เอาอะไรอยู่
กลับมาเลยอย่าไปทางอ่ะ
เอาอะไรกลางวันหน่อย
อืมกลับมาเลยมั้ง
ไอ้ปังลูกกลางไอ้ปัง
กลับ มากินข้าวอ่ะ
กินเอาได้กินของนะ
ฮะกินอะไรไปไอ้คนนี้ คนงงมั้ย
เป้ากลาง
มาเขาไม่หลงก็เลย อืม เนี่ย
ความกำแล้ว
อืม
ลงตอง ทำก่อน เอาละ
อืมแม่อืมอืม นะครับ มันปัดปุงอ่ะอืม นั่งทางเขามา
นั่งเลย สวัสดีครับ
อืม
ลองกิน
อืมอืม
ปลา
ปลาแอป
ปลาแอบครับปลาแอบครับ
อืม แล้วก็จางหา น้ำชาร้อนเหมือนเดิมครับ
อร่อยมากครับ
น้องป้อมมามันกลางละ
ปลา ไปโค้งเนี่ย
ถ้าว่าจะให้ลืมกาจ้ามัน
อืม
แต่ว่า
นี่ก็จริงนะ
อืมพออยู่เขาเนี่ยนี่เก่งงให้ก่อน
งวยด้วย
ไอ้ให้
งวยด้วย
มามีพอด้วยไอ้ให้นั่นไปเนี่ย
อืม ลืมกันนะ
โอ้โหอยากพักอย่างนี้
ว่าเตะ
อือเหรออันนี้วะ
ไม่เก่งจะคนวันเหมือนก็ห้องเขาเจอเขาเมื่อไหร่เมื่อ
จะขึ้นกันไหนนะ
อืมไม่วันนี้ก็กัน
จะให้กาวกะ
อืม อาจารย์อย่าเยี่ยวกัน ก็เยี่ยวกันนะสูงจันก่อน อืม ปลานั่นนี่น้องบ้านท่านน่ะ
เป็นน้ำมัน หืม คือถูกอย่างนะไอ้นนท์หมูเฮียอย่าง
อืม
อ่ะกูเห็นน้ำเหมือน
ไอ้ป่าน้ำออกมาไปหมอนี่มัน
ใช่เอาเดี๋ยวไว้ก่อน
อ๋อเออก็มาแล้ว <coughs> อ๋อน้ำจังนั้นดอกเอามาแล้วนะไม่หังไม่หังหรอก
เดี๋ยวนั่ง
อืม ให้มากินเนาะตอนเช้าตอนใดก็กินได้อะ ครับ อืม ปลาแอบ หน้าตาเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับปลาแอบเนี่ย ไปให้เขาลงนะบอกปลาเย็น
ปบ่ได้แอปเลย
หลังเมื่อทางละหัน
ราคาตั้งมือเหรอ
ก็มาปล่อยในโจเก็บโจเก็บก็เลยนะ ว่าเรื่องว่าห้อง ได้ โอ้โหอืมหามากกว่าไม่ต้องซื้อเมื่อเราต้องกินกับผักสดทุกอย่างนะฮะ
กินกินทั้งหมดเลย
นี่ไปห้องเนาะเนี่ย
อ้าว
อร่อยกินเคยกินน้ำเหนียวไหมไม่สุดลีเมื่อคือกินปัง
เฮ็ดไหนกินเองฮะมาโคกินนะ ลืมตาม
อืมถึงจังให้ให้กันเลย
กินไหน
เกิดไว้ให้จังเนี่ย
กินไหนน่ะเข้มไง
ผมเห็นแล้วก็พักนี่ว่า
กะเพราอ่ะ
อืมบ่หลกกว้างวะหลให้
เฮ้ยไอ้นั่นก็เลยก็มันข้าความเป็นอะไรตัวตัวนี่กับสีเนี่ย
อืม
เห็นนั่นเห็นนั่นลักมานั่นลักฮะ
ยังท่าน่ะ
ทำดีอ่ะเองปักเลยปักทองตอกทองอ่ะทำว่าในกว่าที่ช่างเล่นนี่นะ
หมูมาให้มากแล้ว
มัง
มาตั้งตั้ง
เฮ้ยมาเจอมาปักลงเลยแต่ว่ามาปักลงตรง
ก็คือน่ะเก๋อ่ะ
มันเกโลว่าทันมันเกเอาไม้มันเกเกว่ามันเก
ซื้อฟักทองซื้อน้ำเต้าให้หมูอ่ะ
เอามาฟังท่านดูเดี๋ยวไปหากินแล้ว
ก็เรื่องมันน่ะ
แล้วลูกวะนี่น้องมา
อำแรงคำว่าจุดสีบ้าต้อง
ว่า เขาเฮ็ดเปิ้นพักเหลือหนุ่มไหนฮะ
เออชุ่มมัน
ทำมาทำไอ้นั่นไอ้นู่นไอ้นู่นในช่องหมุนก็
ไอ้พวกมัน นั่นไอ้พวกมันแต่
ฮะทุ่มหนึ่งเตี่ย
อืม
นี่ แค่นิ้วเอง นิ้วหมักปักก็เถอะโลหมักเตาเฮนั่นแหละ
หนู หนูหนูหนูออกอยู่ หนูออกอยู่
เออจำโหงมีหมดจำเอาจำในดินพอน่ะจำดินเนาะถ้ามีหมูเอามาขายอะไรพวกก็มล้ม
มีหลายลูกนะ
มีสีลูกค้าลูก มาปักลูกเนี่ย แกนคนอ่ะ
อืม
ปันกองเก็บปันใจกองปันคนอ่ะทอกหลายอ่ะก็มาถูกคู่ของตัวมา ลูกค้าไม่สนเยอะ
เนี่ยนะเรื่องที่มันแค่นี้นะ คนมันดิ เนี่ย
อร่อยสุดๆนะครับ ข้าวยำเช้า
那时候还有啊，对，这这时候还
อืม
时候还那อะไรอะไรอยู่สดว่ะ
มาปะ
ปอ
ปังเขายังไม่มาก็หึงก็หมุนก็ เสร็จแล้วพี่น้องไปก่อนนะครับสำหรับคลิปกินปลาแอบนะครับนั่นก็คือไว้ให้อาปอปังแล้วก็พี่ชายนะครับกินไม่หมดหรอกอร่อยมากเลยจริงในปลาจูแบบนี้ไม่ใช่ปลากระลักกล้วยหรือว่าปลาอะไรนะครับหน้าตามัน อร่อยแล้วก็ก้างมันน้อยมากนะครับ กินได้ทั้งตัว หรือว่าจะทอดกรอบก็ได้นะครับไม่ได้สุกนะ อืม โอเคครับขอบคุณที่ติดตามนะครับพี่น้องเนาะขอบคุณครับ
ผมครับ
ขอบคุณค่ะ